โรงเรียนสารสาสน์วิเทศสมุทรสาร วิชาภาษาไทย เรื่อง ดรุณบทที่ สิบหก ในระดับชั้นอนุบาล สาม สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกับ teacher ธนิตาอีกแล้วนะคะ เด็กๆหยุดอยู่บ้าน เบื่อกันไหมเอ่ย Teacher มี conversation ง่ายๆมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้ Teacher จะถามเด็กๆว่า What fruit do you like? แปลว่าเด็กๆชอบผลไม้อะไรคะ เด็กๆก็จะตอบ Teacher ว่า I like durian. I like mangosteen. I like mango. เด็กๆตอบได้มากกว่าหนึ่งชนิดนะคะ ชอบอะไรตอบได้หมดเลย ไม่มีผิดนะคะเด็กๆ เรามาลับสมองกันก่อนเลยนะคะเด็กๆ Number one ข้อที่หนึ่ง Teacher ให้สระอะไรกับเด็กๆคะ ถูกต้องค่ะเด็กๆ สระแอ แล้วก็รูปภาพอะไรคะ ไม่รู้เด็กๆตอบเองนะ แล้วก็สระอะค่ะเด็กๆ เอ๊ะคำว่าอะไรนะ Number two ข้อที่สอง Teacher ให้รูปภาพอะไรมาคะ ตามด้วยสระอะอีกแล้วค่ะเด็กๆ แล้วก็รูปภาพ แล้วก็สระอะอีกแล้วค่ะเด็กๆ Number three ข้อที่สาม Teacher ให้สระเอค่ะเด็กๆ เอ๊ะรูปภาพอะไรนะ แล้วก็ตามด้วยสระอา แล้วก็สระอะอีกแล้วค่ะเด็กๆ ให้เด็กๆเขียนคำตอบนะคะ เดี๋ยวมีเฉลยท้ายคลิปนะ ให้เด็กๆหยิบหนังสือดารุณขึ้นมานะคะ แล้วก็ Open Page twenty-five ค่ะ บทที่ สิบหก เด็กๆตั้งใจอ่านนะคะ แล้วก็ชี้ตาม teacher ขยับนิ้ว เลื่อนมือ เด็กๆอย่าเพิ่งเบื่อนะคะ เราต้องฝึกอ่านบ่อยๆ เราจะได้อ่านเก่งๆค่ะ ไม่ได้อ่านอย่างเดียวนะ เด็กๆต้องฝึกเขียนด้วยนะคะ เอ๊ะ แต่เดี๋ยวก่อน teacher ขอเช็คชื่อก่อนนะคะ มีใครห้องไหนที่ยังมาไม่ครบบ้างคะ อ่ะ เด็กๆตอบ teacher ด้วยค่ะ อ่า มีเพื่อนๆตอบ teacher แล้วนะคะ มากันครบทุกห้องทุกคนแล้วใช่ไหมคะ อย่างนั้นเดี๋ยวเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยค่ะเด็กๆ Let's go!
บอทอบท ทออีทีไม่เอกที่ เลขสิบหกไทย บทที่สิบหก พออพอไม่เอกพ่อ สออีสี พ่อสี พ่อสี บิดา เขาพาไป หาป้าแข ในเวลานี้ ป้าแข จะไป เฝ้าไร่ กาแฟ ก็ให้พ่อสี ไปกะแก ที่ไร่ป้าแข ใช่จะมีแต่กาแฟ ก็หาไม่ไม้ตะโก แค ลำไย มะไฟ และสะเดาก็มี พ่อสี แลไปดู ลำไย กะมะไฟ ดูมีแต่ใบ ก็ว่ากะป้าแข ว่าป้าขา ในเวลานี้ มะไฟ และลำไย ที่ใดๆ ก็มีช่อแยะ แต่ที่ไร่ป้านี้ ทำไม ไม่มีเล่า ป้าจะเอาไว้ทำไม น่าเอาไปเผาไฟแท้แท้ ป้าแขว่าไม่ได้ เผาไม่ได้ ดูแต่เจ้าสิ อายุเท่านี้ ไม่มีวิชา พ่อแม่ก็มิได้ ละเจ้า เฝ้าดูแล รอไว้ให้โต ให้เจ้าดีมีวิชา ลำไยนี้ ป้าก็จะรอไว้ ให้โตไปสี่ห้าปี ถ้าต่อไปไม่มีช่อ ป้าก็จะเอาเผาไฟแน่ละ เรามาเฉลยลับสมองกันก่อนเลยนะคะเด็กๆ เอ๊ะ เด็กๆตอบถูกทุกข้อไหมนะ Number one ข้อที่หนึ่งคำว่าอะไรคะเด็กๆ เก่งมากค่ะเด็กๆ แอ พอ อะ แพะ Number two ข้อที่สองคำว่า กะทะค่ะ กออะกะ ทออะทะ กะทะ Number three ข้อที่สามคำว่า คำว่าเงาะค่ะเด็กๆ เอ งอ อา อะ เงาะค่ะ เด็กๆตอบกันถูกทุกข้อใช่ไหมเอ่ย ให้เด็กๆดูแลสุขภาพนะคะ ฝึกอ่านฝึกเขียนบ่อยๆนะคะ จะได้จำได้นะคะ เด็กๆดูแลสุขภาพค่ะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย